วิธีเช็คว่าคนที่เข้ามาจีบเราเนี่ยเขาจริงจังกับเราหรือเข้ามาหลอกเรา เราสามารถเช็คได้จากการที่ว่าเขาวางอนาคตกับเรามากน้อยแค่ไหน คนที่จริงใจครับเขาจะพูดกับคุณในเรื่องอนาคตอย่างจริงจังและเห็นภาพและเขามักจะทำตามที่พูดได้เสมอ ซึ่งอันนี้คุณต้องใช้เวลาดูจริงๆตัวอย่างเช่นเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราไปเที่ยวต่างประเทศกันนะเอ้ยเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวว่าจะพาไปเจอพ่อนะวันเกิดพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามักจะทำตามที่พูดได้เสมอ ไม่มีข้ออ้างมาแบบกระทันหัน แล้วก็เบี้ยวนัดเราไม่มี แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคนที่จริงจังเนี่ยเขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกเลยว่าแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยสบายใจและไว้ใจได้ แตกต่างจากคนที่เข้ามาหลอกคุณครับ คนที่เข้ามาหลอกคุณเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคำพูดมันเชื่อถือได้เพราะว่ามันจะพูดจริงหรือเปล่าวะคุณจะมีความคิดอย่างเงี้ยตลอดเวลา และสิ่งที่เขาพูดกับคุณนะต่อให้เขาพูดสวยหรูแค่ไหนครับเขาก็ไม่เคยทำได้ เขาแค่พูดตรงเนี้ยเพื่อให้คุณมีความหวัง และอยู่ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยกับเขาต่อ เพื่อให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการอย่างเต็มที่แล้วเขาก็ไป ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเห็นได้ชัดว่ามันจะอยู่ไปวันๆดูไร้จุดหมาย และคุณจะรู้สึกแบบนั้นได้เอง นี่แหละครับก็คือวิธีเช็คว่าคนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยเขาจริงจังหรือว่าเขาแค่เข้ามาหลอกเราเพื่อผลประโยชน์บางอย่างสำหรับใครนะครับที่อยากเก่งในเรื่องชั้นเชิงในความสัมพันธ์อยากให้เขาวิ่งไล่ตามเรานะครับคอร์ส Chase Me ครับช่วยคุณได้คอร์สนี้ทำให้คุณรู้กลไกจิตวิทยาในความสัมพันธ์ที่มันทำให้เขาเนี่ยหลงใหลคุณและอยากวิ่งตามคุณ ถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chongcharis ครับ